การครับสอบปากคำผู้ต้องหาในเบื้องต้นให้การอย่างไรบ้างครับ
เท่าที่คุยกับผู้ต้องหานะครับ ก็เล่ารายละเอียดให้ฟังตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะครับว่าตัวเองเนี่ย ก็มาซื้ออาหาร
ครับ
ที่ไปทานกับคุณแม่นะครับระหว่างที่ยืนรออาหารเนี่ยก็มีเจ้าที่ตำรวจมา
อืม
ก็เห็นรู้แล้วว่าเป็นตำรวจครับก็เลยชักอาวุธปืนออกมาแล้วก็พยายามวิ่งหลบหนี
ครับ
แต่ในระหว่างที่จะหลบหนีก็ยิงสวนมานัดหนึ่ง นะครับก็คงคิดว่าน่าเป็นนัดที่โดนเจ้าที่ตำรวจนะครับและระหว่างการหลบหนีเนี่ยก็มีปืนลั่นอ้างว่าปืนลั่นอีกสองนัดนะครับก็เป็นแนวทางที่เราจะต้องไป รวบรวมพยานหลักฐานต่อ
แสดงว่าตัวเขารู้เนี่ยรู้ตัวเองว่ามีหมายจับก็เลยพกปืนติดตัวตลอดเวลา
ทราบครับทราบครับเท่าที่ถามเนี่ยปืนเนี่ย ตั้งแต่มีเคสตั้งแต่เดือนเมษา
ครับ
ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาทราบว่าเขามีปัญหากับเพื่อนบ้านแล้ว แล้วก็รู้ด้วยว่าตัวเองมีหมายจับด้วยนะครับตั้งแต่นั้นมาก็พกปืนมาตลอดเลยนะครับก็มีการระวังตัวอยู่ตลอดเวลา
ทีนี้สาเหตุที่เขายิงต่อสู้เนี่ยคือ คือตั้งใจยิงเลยใช่ไหมครับ
คือเขาอ้างว่าป้องกันตัว คือเจ้าตัวเขานะครับอ้างว่าป้องกันตัวแล้วก็ต้องการที่หลบหนีเองไม่ได้เจตนาฆ่าไม่เจตนาที่จะยิงเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ก็เป็นข้อต่อสู้ของเขา
ครับ
นะครับ
ทีนี้เอ่อสมุทรปราการที่เขาหลบหนีไปก่อนที่จะไปพักโรงแรมเขาได้ไปแวะที่อื่นไหมครับ
ทราบว่าไปแวะบ้านญาติ ญาติทางพ่อของตัวเองแต่ว่าเป็นญาติที่ไม่สนิทนะครับ พอไปถึงในญาติเขาก็ไม่สบายใจที่ให้อยู่ด้วยแต่เขาก็ไม่ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นนะ
ครับ
เขาทราบแค่ว่าเขาเล่าแค่ว่าตัวเขาเนี่ยเล่าให้ญาติฟังแค่ว่าเขามีปัญหากับเพื่อนบ้าน แต่ญาติก็ด้วยความที่มันห่าง
ครับ
ไม่ได้สนิทกันก็ญาติก็ไปอยู่สักสิบนาที นะครับจากนั้นบ้านญาติที่นั่นก็ เรียกแก๊ปให้ เขาก็หาโรงแรมที่ใกล้ที่สุดแล้วก็ราคาถูกหน่อยที่เขาสามารถจ่ายได้ก็ได้โรงแรมที่ที่ไปจับกุมตัวได้ครับ
ในการเช่าโรงแรมก็คือเขาใช้บัตรประชาชนติดของตัวเขาเองใช่ไหม
ใช้ของเขาเองครับ
จากตรวจเอ่อจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยครับเขามีสติไม่ดีหรือมีโรคอะไรเกี่ยวกับจิตเวชไหมครับ
คุยรู้เรื่องนะเขาที่คุยคุยรู้เรื่องก็สอบถามละเอียดทั้งหมดเนี่ย ก็สามารถตอบได้
ครับ
ให้ข้อมูลได้นะครับตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่มีเรื่องต่างๆจนทั้งปัจจุบันเนี่ยให้ละเอียดได้นะครับ
ทีนี้เราก็สงสัยกันเอ๊ะหมายจับเก่าช่วงเมษาใช่ไหมครับ
เหตุเกิดเมษาแต่เพิ่งก็รวบรวมหลักฐานมานะครับเพิ่งศาลขออนุมัติหมายจับศาลวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมานี่ครับครับ
ใช่ ครับ ก็เตรียมเอ่อจะเข้าจับกุมอยู่แล้ว
ก็เป็นเป้าเป็นจริงๆเป็นเป้าที่วันนี้สน.ท่าเรือจะเข้าทำการตรวจค้นแล้วก็จับกุมเช้าวันนี้นะครับแต่เผอิญว่าในส่วนของชุดจับกุมเนี่ยไปเจอตัวก่อน ก็เลยจะจับเลยประมาณนี้เพราะมีหมายจับอยู่แล้วครับ
ครับ เอ่อประเด็นอีกอย่างหนึ่งคือสรุปแล้ววิถีกระสุนที่ถูกชาวบ้านสองคน
อือฮึ
ณตอนนี้ชัดเจนหรือยังครับว่าเป็นของผู้ต้องหา
อ่าก็คืออย่างนี้ครับในส่วนวิถีกระสุนเนี่ยอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานกับทางพิสูจน์หลักฐาน แล้วก็ ก็ต้องขอหัวกระสุนเพราะเท่าที่ทราบหัวกระสุนอยู่ที่น้องคนเจ็บทั้งคู่เลยนะครับมาตรวจพิสูจน์อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ที่น่ายินดีคือวันนี้พอดีผมมีโอกาสได้ไปเยี่ยม ทุกคนเลย ทั้งตำรวจแล้วก็น้องคนเจ็บเนี่ยทุกคนมีกำลังใจที่ดีนะครับสามารถคุยได้นะครับแล้วก็อยู่ในกระบวนการการตรวจรักษาของหมอ
เบื้องต้นผู้ต้องหาสารภาพทุกข้อหาใช่ไหม
สารภาพครับครับผมว่ายิงจริงแต่ก็เหมือนที่บอกครับว่ายิงแค่ป้องกันตัวไม่ได้เจตนายิงเจ้าหน้าที่ครับ
แล้วเบื้องต้นนี่มีคดีค้างเก่าอื่นๆอีกไหมที่แบบโดนโดนดำเนินคดีมาแล้วหรืออะไรเงี้ย
เคยมีเคยถูกจับอาวุธปืนเมื่อปีหกห้า
อืม
แล้วก็ตอนนั้นรู้สึกว่าศาลที่ที่เขาแจ้งมานะครับเดี๋ยวผมขอตรวจสอบทีนี้ แจ้งว่าศาลสั่งจำคุกสองปี ซึ่งพ้นโทษมาเมื่อปีที่แล้วประมาณเดือนกรกฎาคม ครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ